สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิรวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาธรรมสัญจรยังวัดทับไทรตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีซึ่งวัดแห่งนี้นะครับมีท่านพระอาจารย์พระมหาบุญเริงฐานุตโรเป็นเจ้าอาวาสวัดทับไทรและยังเป็นเจ้าคณะตำบลทับไทรวัดนั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับเป็นสถานที่สัปปายะและมีกิจกรรมที่สำคัญต่างๆมากมายนะครับส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นท่านผู้ชมติดตามผมไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระมหาบุญเริงฐานุตโรนะครับท่านเจ้าวาดวัดทับไทรเจ้าคณะตำบลทับไทรและจุดที่ท่านผู้ชมอยู่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอุโบสถหลังเก่าซึ่งจะได้กราบนมัสการถามพระอาจารย์นะครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
อุโบสถหลังเก่านี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อุโบสถหลังเก่านี้มี ความลับยาวนานนะมีเรื่องราวยาวนาน คือหลังเก่านี้เนี่ยโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังแรกของอำเภอโป่งน้ำร้อน ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นบวชลูกบวชหลานต้องมาบวชที่นี่ ก็ชาวโป่งน้ำร้อนนั้นก็ได้รวมตัวกันกับหลวงพ่อขุน พระครูวิบูลย์คณารักษ์นะท่านได้สร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วจากนั้นก็ เมื่อเสร็จหลังนี้แล้วเสร็จแล้ว หลังนี้ยังไม่ใช่นะอันนี้เป็นหลังที่สองหลังแรกนั้นก็
ครับ
หมดไปหลังที่สองนั้นก็มาเริ่มสร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองหลังนี้ก็คือหลังนี้
ครับ
แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
ได้พระราชได้พระราชทานวิสุงคามสีมาแต่จากนั้นมาก็ดำเนินบทนี้แหละนะที่ใช้บทลูกบทหลานมาแล้วมีเรื่องราวยาวนานมากและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ในที่นี้
อ๋อครับ
ทุกคนมากราบไหว้ขอพรแล้วประสบผลสำเร็จก็มีมากมาย
ครับ
นะทุกคนชาวอำเภอโป่งน้ำร้อนนั้นศรัทธามาก
ท่านอาจารย์ครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ชำรุดนะครับทรุดโทรมเราจะมีการบูรณะและจะทำเป็นอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
โบสถ์หลังนี้ก็เจตนา ญาติโยมชาวทับไทรตลอดจนอำเภอโป่งน้ำร้อนของเราเนี่ย ปรารถนาที่จะได้รูปทรงเดิมจริงๆแล้วอยากให้บูรณะแบบนี้เลย
ครับ
นะหมายถึงว่าบูรณะให้ดีแล้วก็ให้รูปอยู่ใน รูปแบบของโบสถ์ตัวนี้
ครับ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถาปนิกบอกว่าไม่ได้ก็คงจะต้องมีการบูรณะแบบใหม่
ครับ
นั่นก็แต่ว่ารูปทรงเก่า
ครับ
ลวดลายแบบเดิมทุกอย่างแบบเดิมหมดแต่ก็คงจะเป็น
ครับ
โบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนหลังเก่าแต่จะใช้คำว่าโบสถ์เก่าหรือ
ครับผม ครับ
หรือจะใช้คำว่าวิหารนั้นก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ต้องแต่การบูรณะอยู่
ครับ ครับผม
ให้รูปทรงนี้เหมือนเดิมเลย
ได้ครับอุโบสถนั้นถือว่าเป็นหัวใจนะครับในการที่พระสงฆ์ท่านจะลงภิกขุปฏิโมกข์ทำสังฆกรรมใช้บรรพชาอุสมบทกุลบุตรในพุทธศาสนานะครับอุโบสถหลังเก่านี้แม้จะ ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับผู้ศาสนิกชนท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะร่วมทำบุญนะครับก็ติดต่อได้ที่วัดทับไทรหรือ ที่จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือต้นไทรนะครับซึ่งในพุทธศาสนานั้นมีความเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติโดยตรงนะครับโดยเฉพาะครั้งหนึ่งที่พุทธเจ้านะครับทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรมท้าวสามบดีพรหมก็กราบทูลอาราธนาให้พระองค์แสดงธรรมหรือพราหมณ์หูกชาตินะครับอยากจะนมัสการถามอาจารย์นะครับ ต้นไทรของวัดทับไทรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ต้นไทรต้นนี้ มีความสำคัญกับทางวัดทับไทรเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากของชาวอำเภอโป่งน้ำร้อนและก็ชาวทับไทร เพราะต้นไทรต้นนี้ ในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งสมัยนั้นวันในวันที่สิบหก ในวันที่สิบหกเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นพระองค์นั้นทรงเสด็จมาที่วัดทับไทรมาตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็ทรงปลูกให้เป็นอนุสรณ์ไว้ที่วัดทับไทรแห่งนี้ก็คือต้นไทรต้นนี้ต้นไทรความเป็นมาเหมือนอย่างที่ท่านด็อกเตอร์ว่านะ มีความเป็นมาและเป็นความสำคัญของพุทธศาสนาด้วยแล้วยิ่งพระองค์ทรงมาปลูกยิ่งเป็นความสำคัญมากกับชาวทับทับไทรเราชาวอำเภอโป่งน้ำร้อนเรานี่แหละคือความเป็นมาเพราะฉะนั้นจึงเป็นความภาคภูมิใจ นะต้นต้นไทรต้นนี้
สาธุ การนมัสการถามพระอาจารย์นะครับที่วิหารหลวงปู่ทวดนี้อยากจะให้พระอาจารย์เล่าประวัติสั้นๆนะครับความเป็นมาของหลวงปู่ทวดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังหน่อยครับ
สำหรับหลวงปู่ทวดนั้นมีประวัติมายาวนานชาวไทยของเรานั้นนับถือศรัทธามาก เพราะว่ามีเรื่องเล่าสั้นๆก็คือ ท่านเคยเหยียบน้ำทะเลจืดให้กับคนได้กินดื่มกินเพราะฉะนั้นคนไทยเชื่อว่า ถ้ามีหลวงปู่ทวดไว้แล้วจะปกปักรักษาและดลบันดาลให้เรานั้นประสบผลสำเร็จซึ่งวัดทับไทรนั้น ก็ได้สร้างหลวงปู่ทวดปางอุ้มบาทองค์แรกของประเทศไทยไว้ นะตามจุดประสงค์ตรงนี้เพื่อให้ญาติโยมนั้นได้มาขอพร นะตามความปรารถนาของตน นะเพราะมีความเชื่อและมีความศรัทธาในตัวหลวงหลวงปู่ทวดมาก
ครับอาจารย์ครับด้านหน้าเรานี่เป็นศาลา เรียกว่าศาลาแปดเหลี่ยมนะอ๋อแล้วด้านบนบรรจุอะไรบ้างอาจารย์
แปดเหลี่ยม ศาลาแปดเหลี่ยม วัตถุประสงค์ศาลาแปดเหลี่ยมในเบื้องต้นแต่ก่อนนั้นก็คือ สร้างเพื่อถวายสมเด็จพระพี่นางเธอ
อ๋อครับ
นะแล้วจากนั้นก็ เพื่อจะให้ปฏิบัติธรรมแต่ปัจจุบันนี้ ก็จะมีพระพิทักษ์ชายแดน
พระพิทักษ์ชายแดน
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นสนามรบ
นะครับ ครับ
คืออดีตท่านเจ้าวาดท่านก็บอกว่าอยากจะให้เป็นเครื่องรางที่ปกปักรักษาเป็นยากำลังใจ
ครับ
ให้กับพวกทหารหาญทั้งหลายนะก็เลยสร้างขึ้นมานะเป็นที่สักการะแล้วก็มีองค์เล็กที่จะแจกไว้ให้เป็น
อืม ครับ ติดตัว
ที่ติดตัวแล้วก็เป็นเครื่องเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหาร
อ๋อครับ
พระพิทักษ์ชายแดน
ครับ
แล้วก็
ด้านนี้ก็มี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่ด้วยนะฮะโคตรเศรษฐี
ใช่ ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีศิษย์หลวงปู่ทวดวัดทับไทร
ครับ ครับผม
ชื่อว่าแต่ก่อนเนี่ย คนศรัทธาที่นี่มากแล้วก็มีความเชื่อแล้วเพราะว่าคนมาขออะไรเขาก็ได้ตามตามประสงค์
ครับผม
อยากได้อะไรเขาก็มาบนบานศาลกล่าวเอาก็ได้นะมาบน
อืม
มาบอกมากล่าว
ครับผม
นะก็ได้
ครับ มีหลวงปู่ทวดด้วยเนาะ
อ่ามีหลวงปู่ทวดด้วยเพราะว่าวัดทับไทรนั้นเป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เพราะฉะนั้นจึงสร้างไอ้ไข่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านนั้นขึ้นมาเป็น คู่กับท่านว่าเป็นไอ้ไข่
ครับ
นะโคตรเศรษฐีศิษย์หลวงปู่ทวดทวดวัดทับไทร
ครับ ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีศิษย์หลวงปู่ทวด
นะก็เลยเป็นชื่อนี้ อ่าวัดทับไทรด้วย
วัดทับไทรด้วยอ๋อครับ
อ่า
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์วัดทับไทรนะครับและก็อยู่กับท่านพระครูไพศาลปุญญวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนและเจ้าอาวาสวัดป่าเทพนิมิตรนะครับจะได้กราบนมัสการถามท่านพระครูครับว่ากลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ของวัดทับไทรนี้มีประวัติความเป็นมามีการออมมีสวัสดิการอย่างไรบ้างครับ
ขอเจริญพรท่านดร วัดทับไทรนี้เป็นวัดในกลุ่มของอำเภอโป่งร้อนอีกวัดหนึ่งที่มีการจัดตั้งกลุ่มสัจจะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะ ซึ่งใน สมัยนั้นก็คือจะมีสมาชิกไม่มากนัก ในปัจจุบันนี้มีสมาชิกถือว่ามากที่สุดของจันทบุรีเกือบเกือบ ห้าพัน คนนะอันนี้ก็ก่อตั้งเพื่อจะ ช่วยชาวบ้านให้มีการออมเงิน ออมเงินแล้วส่วนหนึ่งก็จะจัดเป็นสวัสดิการที่ มีการเจ็บป่วยก็จะจ่ายให้ สมาชิกผู้ที่มีเจ็บป่วยโดยเฉพาะในเรื่องของโควิดในปัจจุบันนี้ก็ทางกลุ่มก็ยังยังจ่ายอยู่ คนที่ไปกักตัว นอนโรงพยาบาล ก็รุ่นแรกๆก็คือจะได้สวัสดิการค่อนข้างจะหลายบาทอยู่นะอันนี้ก็ เพื่อได้ช่วยของกลุ่มนะของเราให้ มี สวัสดิการหรือว่ามีเงินช่วยเหลือให้สมาชิกเอาไปใช้จ่ายในขณะที่เก็บตัวอยู่อันนี้ก็ความเป็นไปเป็นมาก็คือ ได้จัดตั้งแรกๆมา ปีนี้ก็ยี่สิบสามปีแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับคำว่าสัจจะนั้นมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะนมัสการให้ท่านพระครูได้อธิบายขยายความนะครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับ
การเป็นหนี้เนี่ยต้องมาส่งให้ตรงเวลาแล้วก็มีสัจจะในการที่จะออม ออมก็มีเวลาเหมือนกัน ออมก็คืออาจจะใช้สักสองชั่วโมงคุณต้องมาออมให้ตรงเวลา ถ้าเกินนั้นก็จะมีการ ปรับ ในเรื่องของการทำไม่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 ถูกต้องตามที่เราให้คำสัตย์ปฏิญาณไว้ก็คือต้องมีสัจจะ จะไม่โกงเงินจะไม่ หนีเมื่อเรากู้แล้วประเภทอย่างนี้ก็คือให้สัจจะคำมั่นต่อพระรัตนตรัยเป็นหลักอันนี้ก็คือสัจจะความหมายของสัจจะอันนี้
ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าหลักสัจจะนั่นคือความจริงต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อกลุ่มนะครับฉะนั้นการออมเนี่ยก็เป็นหลักพื้นฐานที่จะทำให้เศรษฐกิจฐานรากชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูไพศาลปุญญวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนเจ้าอาวาสวัดป่าเทพนิมิตรไว้เป็นอย่างสูงกราบนมัสการครับ ท่านผู้ชมครับวัดทับไทรนอกจากจะมีกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์แล้วยังมีชมรมผู้สูงอายุและขณะนี้ผมยืนอยู่กับคุณอารยาสิริสวัสดิ์นะครับประธานชมรมผู้สูงอายุและด้านหน้านี้ก็จะเป็นหม้อที่ต้มสมุนไพรนะครับอยากจะถามว่าสมุนไพรนี้ไว้เพื่ออะไรแล้วมีสูตรอย่างไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือการ เเราเรื่องของการต้มสมุนไพรนะคะ เพื่อให้ เกิดการเรียนรู้ว่า สมุนไพรตรงนี้สามารถปรับสมดุลร่างกาย นะคะเราก็คือมีสมุนไพรต่างๆนะคะอย่างเช่นว่าไพรอันนี้จะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะเพื่อเอามาต้มเป็นจะแก้พวกเคล็ดขัดยอกนะคะ แล้วก็จะมีใบหนาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพวกลมนะคะพวกลมพวกอะไรนี้นะคะค่ะอันนี้ใบหนาดจะแก้ได้นะคะแล้วก็มีของตะไคร้นะคะตะไคร้นี่ก็คือเป็นต้องเป็นตะไคร้หอมนะคะตะไคร้หอมแล้วก็เอามาต้มเพราะว่าพวกนี้จะทำให้เลือด หมุนเวียนอันนี้ก็คือสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะหมายความว่าเราจะใช้ต้นทั้งเวลาต้มต้องใช้บางอย่างใช้ใบบางอย่างบางอย่างใช้ทั้งต้นและ ใบและรากนะคะทั้งห้านะคะ อันนี้มะขามนะคะอันนี้ใบมะขามนะคะก็ช่วยเรื่องของของขับ ขับลมขับอะไรนะคะใบมะขามค่ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดอันนี้จะเหมือนกันนะคะคือขับลมขับอะไรแล้วก็ทำให้เคล็ดขัดยอกอะไรพวกนี้ มันจะดูดทางเล็บนะคะทางเล็บจะเข้าซึมไปทางเล็บนะคะค่ะ แล้วอันนี้เกลือนะคะตัวช่วยดูดซึมสำหรับ เวลาเข้าช่องตรงหนังตรงเล็บอะ เรียกจมูกเราจะเรียกจมูกเล็บนะคะอันนี้จะเป็นเกลือตัวที่ช่วยได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของพิมเสนนะคะ นะคะพิมเสนที่เราใช้ทั่วไปนะคะแก้วิงเวียนพวกอะไรเงี้ยสมุนไพรเราได้ครบแล้วนะคะพอได้ครบสมุนไพรเราก็จะสมุนไพรนะต้มในหม้อประมาณสองชั่วโมงนะคะต้มสองชั่วโมงเพื่อให้สมุนไพรเนี่ยเข้ากันนะคะจากนั้นสองชั่วโมงเราก็จะเอามา ทำเรื่องการแช่มือแช่เท้านะคะ แต่ก็น้ำพอน้ำสมุนไพรใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องดูปรับดูว่าน้ำสมุนไพรเนี่ยร้อนมากไหมถ้าร้อนมากเราก็จะเติมน้ำให้มันพอสมควรที่ก็แต่ละคนเนี่ยที่ทนไหวนะคะจากนั้นเราก็จะแช่ สามนาทีพร้อมกันสามนาที นะคะสามนาทีแล้วก็หนึ่งนาทีเอาขึ้นพร้อมกันแล้วก็พักพักเสร็จเราก็จะมีการเติมน้ำร้อนดูใจใครที่ต้องการเพิ่มความร้อนอีกก็เติมทำเนี้ยแช่อยู่สามครั้งค่ะ
สามครั้ง
ครั้งหนึ่งนะสามนาทีแล้วเราก็จะเอาขึ้นขึ้นหนึ่งนาที
ครับ ครับ
ทำอย่างเนี้ยสามครั้ง
สามครั้ง
พอสามครั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็จะเสร็จในการเรื่องของเพราะการที่ว่าเราแช่นานการดูดซึมจะย้อนกลับ
อืม
นะคะมันจะย้อนกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราแช่มีเวลามันก็จะออกทาง
ครับ
ผิวหนังแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เข้าไปในของส่วนที่เสียไปอะไรเงี้ย
ครับ ถามคุณพี่ครับผลดีต่อร่างกายที่จะได้รับ
ทำให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลร่างกายเรื่องของการปวดเวียนเส้นเลือดอะไรในตัวเรานะคะ
ครับ
บางคนที่ปวดขาปวดอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยหมุนเวียนทางโลหิตปรับสมดุลร่างกาย ขึ้นขึ้นลงเลยค่ะหมายความว่าบางตัวมันจะมีทั้งสมุนไพรของ ร้อนกับเย็นนะคะที่เราปรับเอาไว้ในนี้ตัวที่ช่วยดูดซึมก็คือตัวเกลือนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเดี๋ยวลองสักพักหนึ่งพอหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยเท้าเราเนี่ยมันจะแรงเหมือนสบายตัวนะคะค่ะ อันนี้สมุนไพรก็มีประโยชน์นะคะในการที่ว่าบ้านเราบางคนเนี่ยมีสมุนไพรอยู่แล้วหาตัวที่มีแล้วเอามาต้มแล้วก็ทำที่บ้านถ้าไม่มีจริงๆใช้เกลืออย่างเดียวนะคะแล้วก็แช่ก่อนนอนทุกก่อนนอนอ่ะ ก็ได้นะคะทำสามนาทีเหมือนกันแบบสมุนไพรเหมือนกันนะคะเพราะบางอย่างพอสมุนไพรเนี่ยมันดูดไปแล้วดูดซึมเข้าไปในในร่างกายเราแล้วเนี่ยถ้าเราแช่นานผลเสียมันจะเกิดมันก็ต้องมีการสลับนี่ทาง หมอสมุนไพรมาบอกว่าอย่างนั้นเราก็ต้องทำสามครั้งนะคะค่ะ
สามครั้งครับผม
ค่ะเป็นอันเสร็จวิธีค่ะนี่
ขอบคุณครับท่านดรศิรวัฒน์ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม ทุกท่านนะครับในช่วงของการแสวงบุญนี้ผมกำลังอยู่กับท่านอาจารย์พระมหาบุญเรือง ฐานุตตโรนะครับเปรียญธรรมห้าประโยคเจ้าวาดวัดทับไทร แล้วก็องค์กลางครับท่านอาจารย์พระมหาอมรเทพ วรธรรมโมเปรียญธรรมเก้าประโยคและองค์ ถัดไปนะครับพระมหาสลันฐานวโรเปรียญธรรมเจ็ดประโยคนะครับ นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะขอถามพระอาจารย์หน่อย
เจริญพร
ปีนี้พรรษาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้พรรษาสิบเก้า
สิบเก้าปี
อ่าใช่สิบเก้าพรรษาสิบเก้าปีนั่นแหละ
สิบเก้าปีสิบเก้าพรรษาแล้วก็อายุก็รวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่สิบเก้าปี
อ่ะ
สี่สิบเก้าปี
โอ้ยังวัยฉกรรจ์ยังวัยฉกรรจ์นะครับ พระอาจารย์มาอยู่ที่ทับไทรนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มาอยู่ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับผม
โดยการนิมนต์ของท่านอดีตเจ้าวาด
อ๋อครับผมครับผม
ท่านอาจารย์สำราญ นิมนต์มาอยู่ช่วยงานนะ
ครับผมแล้วก็อยู่ที่ทับไทรนี้กี่ปีแล้วครับ
ก็รวมแล้วก็เจ็ดปี
อืมเจ็ดปีในตำแหน่งผู้ช่วย
เจ็ดปี เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดด้วยตอนนั้นแล้วก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลทับไทร
ครับผม ครับผม ครับดูจากตราตั้งตอนนี้พระอาจารย์ก็รับหน้าที่พระสังฆาธิการเป็นเจ้าคณะตำบลทับไทรเป็นเจ้าวาด
เจริญพร
วัดทับไทรเข้าเรื่องเลยพระอาจารย์มีแนวคิดยังไงครับที่จะ นำวัดทับไทรสืบไปข้างหน้าครับนิมนต์ครับ
เจริญพรนะ วัดทับไทร ในพระอุปถัมภ์นี้อาตมานั้นถือว่ามีบุญนะเป็นบุญของอาตมาอย่างแท้จริงที่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าวาด ที่วัดทับไทรในพระอุปถัมภ์นี้นะซึ่งเป็นวัดใหญ่แล้วก็วัดทับไทรนั้น มันก็มีมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะมีไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของการศึกษาภาษาบาลีนั่นก็คือแผนกปริยัติธรรมเพราะฉะนั้นเมื่ออาตมารับตำแหน่งอาตมาจึง
ครับ
คิดเอาไว้แล้วก็คุยกับท่านพระมหาอมรเทพประโยคเก้านะแล้วก็ท่านมหามหาสลันประโยคเจ็ดคุยกันไว้ว่า เมื่อเรามีปริยัติต้องทำปริยัติให้สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นจึงจะขับดันนะผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนการเรียนพระปริยัติธรรมนี้ให้เป็นรูปแบบแล้วก็ให้ได้ดีที่สุดที่เท่าที่จะทำได้
ครับผม
ประการที่สองเมื่อมีปริยัติแล้วก็มีแนวคิดว่าจะปริยัติอย่างเดียวนั้นจะมีแต่คลังความรู้ มันก็จะไม่ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจึงจะเปิดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วย
อืม
นะโดยท่านพระมหาสลัน
พระมหาสรัน
ที่จะดูแลในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัตินะ
ครับเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์
เปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติ เรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์ส่วนท่านพระมหาอมรเทพนี้ก็จะ เป็นอาจารย์ใหญ่ในเรื่องของพระปริยัติธรรมแล้วก็ฝ่ายปกครองของวัด
ครับผม
ได้จะช่วยดูแลในเรื่องจัดการของวัดนี่คือโครงการของวัดเมื่อมีปริยัติก็ต้องมีปฏิบัติแล้ว ในสิ่งที่ความสุขที่จะตามมานั่นก็คือปฏิเวทนั้นก็จะเกิดนั่นก็คือแนวคิดในตอนนี้ของวัดทับไทร
ครับ ครับผม ผมมาดูประวัติวัดทับไทรในช่วงนี้นะฮะในช่วงนี้ตอนที่คุยกับพระอาจารย์ก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับผมทึ่งนะฮะ พระอาจารย์มี พระวิปัสสนาจารย์เป็นประเรียนธรรมถึงเจ็ดประโยคมีครูใหญ่ทั้งฝ่ายบาลีและฝ่ายนักธรรมถึงเก้าประโยคเนี่ย พระอาจารย์ไปเอามาได้ยังไงครับเนี่ย
คือทั้งสองรูปนี้โดยรูปแรกท่านพระมหาอมรเทพนี้เป็นสหธรรมิกกัน เจอกันตั้งแต่อยู่ที่จำพรรษาด้วยกันที่ลพบุรีอยู่แล้วนะ
ครับผม
ก็ เคารพกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะตั้งแต่ตอนนั้นมานะพออาตมาย้ายมาอยู่นี่ท่านก็ตามมาด้วยนะตั้งแต่นั้นมานะ
อ๋อครับผมตามแล้วทิ้งไปเลย
ส่วน
ตามมาแล้วทิ้งไปเลยพระอาจารย์ยังห้าประโยคอาจารย์อมรเทพไปเก้าประโยคแล้ว
อย่างห้าประโยคก็ทิ้งท่านก็ไปเก้าเลยก็สอบเก้าได้ที่นี่
อ๋อครับ
ส่วนท่านพระมหาสรันนั้น ท่านมาขอศึกษา มาขอเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดทับไทรนี้ตั้งแต่บวชพรรษาสอง
ครับผม
นะท่านก็มาจากนั้นมาท่านก็อยู่ที่นี่ตลอดนะท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหากันมา
ครับผม ครับพระอาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ สร้าง ให้เกิดนะครับสำนักเรียนบาลี สำนักเรียนบาลีที่วัดทับไทรแห่งนี้นะครับผมอนุโมทนาจริงๆนะครับอนุโมทนาเพราะคุยกับท่านอาจารย์มหาครูใหญ่แล้วก็มีก็ความเห็นตรงกันปัจจุบันนี้ ทั้งพระเณรอะไรที่จะมาเรียนบาลีก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง นี่พอไม่รู้บาลีปุ๊บนะฮะการแสดงธรรมการเทศมันก็จะเพี้ยนใช่ไหมครับอาจารย์ เพี้ยน เพี้ยน ตีความไม่ถูกผมประทับใจอยากจะคุยกับท่านอาจารย์มหาทั้งสองรูปนี้นานกว่านี้นะฮะได้ความรู้ได้ความคิดเยอะแยะเลยนะครับ ยืนยันตรงนี้ว่า ลูกหลานนะที่อยากจะบวชเณรศึกษาภาษาบาลีนะเรียกมาติดต่อมาที่วัดทับไทรเลยนะครับมีครูใหญ่ประเรียนเก้าประโยคมีครูน้อยประเรียนเจ็ดประโยคแล้วก็ผู้อำนวยการห้าประโยครวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย
เจริญพร
ยี่สิบ ยี่สิบประโยคนะครับเอานอกจาก ที่ผมนิมนต์มาทั้งสององค์เนี่ยเพื่อออกอากาศไปแล้วยืนยันว่าพร้อมทับไทรพร้อมที่จะดำเนินการเรื่องการศึกษาบาลีต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับวัดทับไทรอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเป็นอำเภอที่มหัศจรรย์มากนะครับเป็นดอยเป็นภูเขาอากาศเย็นเหมือนภาคเหนือ แต่อยู่ใกล้ทะเลแต่อยู่ใกล้ทะเลนะครับวัดทับไทรเนี่ย ทรัพยากรทุกอย่างพร้อมหมดแล้วที่จะดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของท่านอาจารย์พระมหาบุญเรืองนะครับก็ให้กำลังใจพระอาจารย์นะฮะดำเนินการต่อไปเวลาของกระผมมีไม่มากนักนะครับมีแค่นี้เองสุดท้ายนี้พระอาจารย์จะมีอะไรให้ศีลให้พรท่านผู้ชมรายการของเราบ้างครับ
เจริญพร สำหรับวันนี้อาตมาอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่รับชมรายการอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้บทหนึ่งว่าอัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว แปลใจความตามพระคาถาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ว่า เราจะทำอะไรนั้น รีบทำเสียตั้งแต่วันนี้เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือไม่ นะใครจะรู้วันตายนะเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่บอกว่าเป็นความดีก็ควรจะทำเสียตั้งแต่วันนี้ชีวิตของคนเหล่านั้น ท่านผู้รู้บางท่านก็กล่าวไว้ว่ามีแค่สามวัน เมื่อวาน ก็คือวันที่หนึ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้ว เราเอาอะไรคืนไม่ได้เราอยากจะกลับไปไม่ได้ ย้อนกลับไปอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีรักษามันเอาไว้ สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็พิจารณาและจากนั้นปรับเปลี่ยนแล้วก็ปล่อยมันไปอย่าไปจมปลักอยู่กับมัน เพราะว่าเราไปจมปลักอยู่กับมันเหมือนนกกระเจ้าที่มันซบเซาอยู่กับเปลือกตมนะมันไปไหนไม่ได้มันดิ้นไปไหนก็ไม่ได้มันก็จะทุกข์อยู่เป็นประการนั้นวันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้วันที่เราวาดฝันตั้งความฝันเอาไว้ปรารถนาเอาไว้ไม่รู้จะมาถึงจริงหรือไม่ตื่นเช้ามาถ้ามีลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นยังมีชีวิตอยู่มันต้องเดินไปได้ต่อไปแต่ว่ามันจะมีเวลานั้นหรือไม่เราก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทั้งสองวันนั้น ไม่ให้ยึดติดไม่ให้ยึดมั่นไม่ให้ เข้าไประลึกนึกถึงแล้ว กับจับเจ้าจดจ่ออยู่กับตัวตรงนั้นแต่ให้อยู่กับวันที่สามก็คือปัจจุบันปัจจุบันวัน ก็คือวันนี้มุ่งเน้นอยู่ที่นี้ นะพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยสตินะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะที่เราเคยสัมผัสมาแต่เบื้องเบื้องหลัง เองก็ดีเนี่ยนะมาพิจารณาแล้วว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันควรอันไหนมันไม่ไม่ควรอย่างนี้แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้เรารักใครเราชอบใคร เรามีใครที่เป็นที่รักมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตามียายมีเพื่อนมีฝูงอะไรก็ตามนะเราควรจะตอบแทนใครก็รีบทำเสียตั้งแต่วันนี้จะไปรอวัน นะเราจะทำอะไรก็ตามก็ให้ทำเสียตั้งแต่วันนี้อย่าไปรอวันเพราะว่า ถ้ามันถึงเวลานั้นแล้วเราจะเสียใจเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเจริญพร
สาธุ ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมณวัดทับไทรวันนี้ ทั้งกิจกรรมแล้วก็ข้อคิดจากท่านอาจารย์พระมหาบุญเริง รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสามรูปนะครับแล้วก็ คณะกรรมการวัดทับไทรนะครับที่ให้การ สนับสนุนทำให้รายการนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอ ความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ